โอ้ที่บ้านเหลือนิดเดียวจะท่วม ดีนะมันยังท่อใหม่ ไม่งั้นเรียบร้อย
โอ้โห อีกหน่อยเดียว ยังหล่ออ่ะ
อันนี้เลย
หูยเยียบไปไม่ได้ น้ำแรง โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ น้ำแรงเด้อเลยดี มาไม่ได้หรอกเฮียมาไม่ได้ <laughs> ไม่กล้ามาน้ำมันแรง เขาบอกว่าคอสะพานจะขาดแล้วอะ คอสะพานจะขาด ใช่เพราะน้ำมันแรง ได้ได้ น้ำแรงข้ามมาเดี๋ยวปิวนะ น้ำอุ้ยดูดูดูน้ำดิดูดิดูดูวนดิ โห